ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาของฟ้าของแดงให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในการที่เราจะหาอุปกรณ์นะครับก็จะมีวิธีหลากหลายวิธีเลยนะ วิธีแรกนะครับก็ให้เราเนี่ยไปฟาร์มที่ field ล่าสมบัติฟาร์มตามบทที่เราไปถึง โดยพื้นฐานแล้วเวลาเราฆ่า monster ใน field ล่าสมบัติก็มีโอกาสที่ไอเทมจะตก นอกเหนือจากของรางวัลตามด่านที่เราจะได้รับนะครับเวลาสำเร็จด่าน อันนี้ก็จะใช้แผนที่แบบปกติ 30 ในการลง 1 รอบ แต่ก็จะมีการลงด้วยแผนที่แบบสีเขียว ที่ด่านจะเปิดปลดล็อกก็ต่อเมื่อ แล้วผ่านบทที่ 9 ของระดับนั้นๆ สู้เสร็จนะครับก็รับของรางวัลตามด่าน ก็มีโอกาสได้ทั้งสีฟ้าและสีแดง ถ้าเป็นพวกสีแดงก็ตามเซตของเขาเลยนะครับ และนอกเหนือไปกว่านั้นอีกก็คือ มีโอกาสที่เราจะได้รับต่างหูตามชนิดที่เราไปฟาร์มนะเช็คเช่นเดียวกับการล่าสมบัติในแผนที่ใน field ล่าสมบัติเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าบทนั้นๆน่ะเขาจะ drop ต่างหูอะไรให้เรา ความสามารถเป็นแบบไหน อันนี้เราต้องไปเลือกฟาร์มเอาเนาะแต่การหาไอเทมใน field ล่าสมบัติจะค่อนข้างจำกัด เพราะว่าเราต้องมีแผนที่ก่อน ถ้าเราอยากหาโดยไม่ใช้แผนที่ ก็ให้มาตี monster ตามบทที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ monster พวกนี้นอกจากเราจะได้รับ EP แล้วใช่ไหมก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับของด้วยนะครับ ของที่ drop จาก monster ไม่ได้มีเฉพาะแค่สีขาวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนของสีฟ้า ส่วนสีแดงมีด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ข้อสำคัญในการฟาร์ม monster พวกนี้นะครับ มีโอกาสที่เราจะได้รับแหวน คือบทที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นระดับยาก โอกาสที่จะตกแหวนก็จะมีด้วย ตอนที่ผมไปฟาร์มแบบปกติ ผมจะได้แค่ต่างหูกับสร้อย แต่พอมาฟาร์มระดับยากก็มีโอกาสที่เราจะได้รับแหวนนะครับ ดูดิ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมก็ใส่ไปหลายตัวเหมือนกันนะ มีทั้งแหวนขาว แหวนเขียว นอกจากนี้นะครับพวกอุปกรณ์เนี่ยเรายังสามารถหาซื้อได้จากร้านค้า มีทั้งสีเขียว สีฟ้า จนไปถึงสีแดงเลยนะครับ ราคาแต่ละระดับเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเป็นสีแดงน่าจะใช้ประมาณ 2 ล้านเหรียญนะครับ และก็แน่นอนนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เราจะได้รับจากการลง raid ไม่ว่าจะเป็น raid 4 คนแบบเดียว เวลาเราไปท้าทาย raid นั้นๆ เขาก็จะมีโอกาสออกชุดเซตของบอสตัวนั้นๆให้เรา ซึ่งขั้น9เนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะได้รับสีแดงเลยนะครับ แต่ถ้าขั้นต่ำกว่านั้นหน่อย อย่างน้อยๆก็มีโอกาสที่เราจะได้รับสีฟ้า แต่โดยพื้นฐานน่าจะเป็นสีเขียว ข้อสำคัญเลยนะครับในการที่เราผ่านด่านครั้งแรก เรายังสามารถได้รับของรางวัลแบบพิเศษ เป็นของรางวัลเคลียร์ครั้งแรกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นขั้นแรก ๆ เราจะได้เป็นพวกอุปกรณ์สีฟ้า ตามสายของ raid บอสตัวนั้นๆขั้น 6 ขึ้นไปเนี่ยของรางวัลก็จะเป็นวัตถุดิบในการผลิตพวกอุปกรณ์ระดับสีแดง ระดับตำนานนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดรับมาให้ดู และก็มาทำการเปิดกล่องดูนะครับบึ้ม บอส raid เดี่ยว 8 คนก็เหมือนกันนะครับ ก็แค่จะแตกต่างกันตรงชุดเซตกับวัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์ระดับตำนาน และถ้าเป็น raid แบบปาร์ตี้ เวลาเราท้าทายเขาก็จะมีรางวัล dungeon เพิ่มเติมให้เราด้วย ก็จะทำให้มีโอกาสที่เราจะได้รับวัตถุดิบในการผลิตมากกว่าปกติ คือลงครั้งเดียวเหมือนเราลงไปหลายรอบ ตรงของรางวัลเพิ่มเติมไม่ควรพลาดนะครับในการลงดันปาร์ตี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับหาปาร์ตี้แล้วไปลงชั้น 3 แต่เราต้องไปไต่ระดับเดี่ยวมาก่อนนะครับ คือถ้าเป็นชั้น 1 จะมีโอกาสที่เราจะได้อุปกรณ์ระดับสีฟ้าแบบบวกเท่านั้น แต่ขั้น2เนี่ยจะเพิ่มเติมวัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์ระดับตำนาน ส่วนขั้น3นะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับอุปกรณ์ระดับตำนานบวกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ในการผ่านด่านครั้งแรกของรางวัลที่เราจะได้รับเลยนะครับ จะได้เป็นตั๋วเข้า raid 4 คนแบบกลุ่มปาร์ตี้นั่นแหละ และพวกอุปกรณ์สีฟ้าสีแดงนะครับเราก็จะได้รับจากพลังบัญชีถึงเป้าที่เขาตั้งไว้นะครับ อย่างถ้าเราทำทีมถึง 90,000 ก็จะได้รับของรางวัลขั้น 9 เป็นหัวสายป้องกัน ถ้าถึง 100,000 ก็จะได้รับต่างหู แต่ถ้าเราทำมาถึง 400,000 เราก็จะได้รับหัวสายเพิ่มพลังโจมตี มันจะได้เป็นชิ้นๆชิ้นๆนะ ซึ่งไม่ได้จะได้ครบเซตถึงขั้นไหนก็ได้ของตามนั้น แค่ตามที่มีขึ้นเท่านั้นนะครับสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือผลิตอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดง เราสามารถผลิตได้หมดนะครับอาวุธเครื่องป้องกัน แต่เราต้องมีวัตถุดิบในการผลิตก่อนสำหรับไอเทมวัตถุดิบเนี่ยเราจะได้รับจากการซื้อร้านค้าหรือจะแยกจากเสื้อเกราะเก่าๆในการผลิตก็บวกทองไปอีกนิดนึง ส่วนถ้าเป็นสีฟ้านะไอเทมวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา เขาจะใช้วัตถุดิบเฉพาะของ raid บอสตัวนั้นๆอย่างขั้น5เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับครีบฉลาม หรืออย่างบอสตัวนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับเขี้ยวไซคอปส่วนแร่เหล็กเราก็จะได้รับจากเศษเหล็ก เราก็ใช้เศษเหล็กเป็นวัตถุดิบในการ craft แร่เหล็ก ถ้าเป็นอุปกรณ์ระดับหายากขึ้นไป กดผลิตเวลาสำเร็จนะฮะก็จะมีโอกาสที่เราจะสำเร็จครั้งใหญ่ ถ้าการติดสำเร็จครั้งใหญ่ อุปกรณ์ที่เราได้นะครับก็จะเป็นระดับหายากบวก จากปกติพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นแค่ระดับหายากอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็เช็คเช่นเดียวกันเลย กับอุปกรณ์ระดับตำนาน ถ้าเราสำเร็จครั้งใหญ่ก็จะทำให้เราได้ระดับตำนานแบบบวก ส่วนไอเทมในการผลิตวัตถุดิบระดับตำนานก็ตีบอสตัวก่อนหน้านี้นั่นแหละ แต่แค่เราต้องไปตีขั้นสูง อีกอย่างนะครับในการที่เราจะผลิตอาวุธ วัตถุดิบจะใช้เยอะมากกว่าเครื่องป้องกัน อย่างผ้าปักราชวงศ์ก็จะใช้ 5 อัน หรืออย่างเศษเกราะของวาเรียนก็ต้องใช้ 5 อัน แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องป้องกัน วัตถุดิบเนี่ยจะใช้แค่ 2 อันเท่านั้น ค่อนข้างต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องประดับอันนี้จะใช้วัตถุดิบ 10 อันด้วยกัน และในการที่เราจะผลิตส่วนไหนก่อนดีล่ะ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับตัวละครของเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นตัวละคร damage แนะนำให้ผลิตอาวุธไปก่อนได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นอาวุธสีแดงเนี่ยพลังโจมตีพื้นฐานของเขาจะสูงอยู่แล้ว และของสีแดงก็จะมีอยู่3 option ด้วยกัน เขาก็จะบวกเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ อัตรา critical ความเสียหาย critical ส่วนถ้าเป็นของสีฟ้าก็จะมีอยู่แค่2 option เท่านั้น มีอัตรา critical กับความเสียหาย critical แต่ถึงแม้ว่าเราไม่มีสีแดงหรือวัตถุดิบในการผลิตสีแดงน้อยอยู่ เราก็ไปผลิตของสีฟ้าซ้ำกันหลายๆอัน เพื่อมาข้ามขั้นก็ได้ เพราะว่าในการที่เราข้ามขั้นเขาก็จะเพิ่มผลของ option ให้เยอะมากถ้าเราข้ามถึง 5 ขั้นนะให้ดูตัวอย่างเป็นสมุดอันนี้แล้วกันนะครับถ้าผมจะทำการข้ามขั้นผมก็จะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้น 18 ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 26 ถ้าข้ามถึง 5 ขั้นก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละแต่แค่จะไม่มีในส่วนของพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากทำแบบนี้ทั้งชุดได้เลยนะอย่างเซตที่ผมใส่อยู่เห็นไหมก็ข้าม 5 ขั้นนะครับอันนี้เป็นตัวละคร damage นะครับบวกก็ไม่ได้เยอะให้ดูความต่างของอุปกรณ์สีแดงกับสีฟ้าแล้วกันนะครับอันนี้เป็นอาวุธสีแดงบวก2ถ้าผมต้องการเปลี่ยนอาวุธบวก10สีฟ้าข้าม 5 ขั้นไป status ที่เปลี่ยนนะครับ อัตรา critical เนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นความเสียหาย critical ก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยก็จะน้อยลงในช่วงแรกเราอาจจะหาของสีแดงมาใช้ได้ยากและยิ่งถ้าเราไปทำการข้ามขั้นด้วยแล้วแค่ craft ใช้ยังยากเลยถึงแม้ว่าโดยสุดท้ายแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องทำสีแดงข้าม 5 ขั้นอยู่แล้วแต่ผลิตของสีฟ้ามาใช้ก่อนในช่วงแรกเราก็จะเล่นได้ง่ายมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับตีสักบวก10อันนี้คือในส่วนของตัวละครสาย damage แต่ถ้าเป็นพวกตัวละครสายแท้งสำคัญเลยก็คือคนที่ต้องหาอุปกรณ์สีแดงมาใช้งานก่อนในช่วงแรกแม้ว่าจะไม่เป็นชุดเซ็ตก็ตามแต่ยกตัวอย่างรองเท้าสีแดงเขาจะมีบวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ถึง 5% การที่เราใส่ให้ตัวแท้งเนี่ยเลือดก็จะเยอะมากเพราะในส่วนของรองเท้าระดับหายากถึงแม้ว่าเราจะทำการอัพ 5 ขั้นเราก็จะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่กับต้านโจมตีต่อเนื่องซึ่งจะไม่ได้เลือดนะครับเลือดเนี่ยก็จะหายไปตรงเสื้อเนี่ยก็จะบวกพลังป้องกันให้ 5% สำหรับตัวแท้งแนะนำให้หาเสื้อกับรองเท้ามาสวมใส่ก่อนคร่าวๆก็จะประมาณนี้งั้นสรุปเลยนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์สีแดงสำหรับตัว damage เนี่ยให้เน้นไปที่อาวุธเพราะจะได้ค่าพลังโจมตีสูงกับถุงมือในส่วนของช่องถุงมือถ้าเป็นระดับตำนานเราจะได้ความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้นส่วนถ้าเป็นตัวละครสายแท้งแนะนำให้ทำรองเท้ากับทำชุดเกราะและถ้าเป็นตัวละครสาย sup แนะนำให้ทำหมวกก่อนเพราะว่าเราจะได้ลด cooldown ของ skill ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำวิธีการหาอุปกรณ์สีฟ้าสีแดงและเกี่ยวกับระบบผลิตด้วยนะครับและในกรณีที่เรามีวัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์สีแดงได้เราควรที่ต้องผลิตตัวไหนก่อนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ